สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ฉีกหน้ารัฐบาลประยุทธ์ ทักษิณจ่อมอบโควิดนูตช่วยคนไทย เผยคุณสมบัติสุดแม่นยำ จี้รัฐอย่าดอง โดยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2564 นายชนินทร์ รุ่งธนเกียรติ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในปัจจุบันยังคงรุนแรง เพราะยังปรากฏภาพประชาชนนอนตายอยู่ข้างถนน โรงพยาบาลหลักของรัฐประกาศปิดรับผู้ป่วยที่ไม่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้า ประชาชนต่อคิวรอเพื่อตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งทำให้เกิดปัญหาคอขวดในการรับเข้ารักษาตัวของประชาชน ซึ่งปัญหาที่สำคัญคือความต้องการใช้การตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR สูงเกินจำนวนเครื่องที่มี ทั้งนี้ดร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้เคยเสนอให้รัฐบาลนำเทคโนโลยีโควิดนูต RT-PCR Test มาใช้ในการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีมีงานวิจัยรองรับว่ามีความแม่นยำ 99.9% เทียบเท่าการตรวจแบบ RT-PCR สะดวกกว่าเพราะตรวจที่กระพุ้งแก้ม ขนาดเล็ก รู้ผลได้รวดเร็ว ภายใน 90 นาที เพราะไม่ต้องนำเชื้อเข้าห้องแลบ สามารถดำเนินการที่ใดก็ได้ จึงกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ ให้ใช้เพิ่มศักยภาพในการตรวจได้รวดเร็ว ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์การตรวจหาเชื้อโควิดในพื้นที่สีแดง 13 จังหวัดเป็นอย่างมาก โดยขณะนี้โควิดนูตอยู่ระหว่างขั้นตอนการขึ้นทะเบียนอุปกรณ์การตรวจเชื้อโควิด-19 กับองค์การอาหารและยา หรืออย.มาหลายเดือนแล้ว จึงอยากสอบถามอย.ว่าสามารถเร่งรัดดำเนินการขึ้นทะเบียนอุปกรณ์โควิดนูตได้เร็วขึ้นหรือไม่ เพื่อให้ประชาชนได้รับการตรวจหาเชื้อได้อย่างรวดเร็วในครั้งเดียว ลดภาระการตรวจหาเชื้อซ้ำ และแก้ปัญหาคอขวดผู้ติดเชื้อรอการตรวจ RT-PCR ในปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น นายชนินทร์กล่าวว่าในรายการแคร์คลับเฮาส์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ดร.ทักษิณยืนยันว่าสถาบันการแพทย์ในไทยได้ทดสอบประสิทธิภาพมาตั้งแต่ต้นปี 2564 แล้ว ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ขณะที่โควิดนูได้ผ่านการขึ้นทะเบียนอย.ของสหรัฐแล้วและใช้แพร่หลายในอังกฤษรวมถึงประเทศอื่น แสดงให้เห็นว่าเครื่องนี้ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศมาแล้ว คนไทยจึงควรจะได้ใช้เทคโนโลยีนี้ด้วย ผมเชื่อว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนรัฐบาล และฝ่ายราชการจะต้องขจัดทุกปัญหาอุปสรรค เพื่อให้ประเทศหลุดพ้นจากวิกฤต-19 ไปให้ได้ ถ้าพลเอกประยุทธ์ลดทิฐิลง จะช่วยแก้ไขการระบาดของโรคได้มากกว่านี้ ฟังสิ่งที่ดร.ทักษิณเสนอทางออกให้กับประชาชนไว้บ้างนะครับ เห็นแก่ตัวเองให้น้อยลง ทำเพื่อประชาชนให้มากขึ้น นายชนินทร์กล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ในช่วงหนึ่งของวงเสวนาในรายการ Care Talk Care Clubhouse ตอน Roadmap to New Normal วางเส้นทางสู่วิถีใหม่ที่คุณทักษิณได้เป็นผู้ร่วมดำเนินรายการนั้นได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าของโควิดดูด RT-PCR Test ที่เขาจะนำมาบริจาคให้คนไทย ผ่านทางมูลนิธิไทยคมระบุว่าขณะนี้รอการอนุมัติโดยอย.เพราะที่ตรวจของ DNA Nude เป็น PCR ถ้าอย.อนุมัติจะบริจาคผ่านมูลนิธิไทยคม และเครื่องตรวจนี้สามารถตรวจโควิดพร้อมกันทีละ 40-50 คน ถ้าเจอก็มาตรวจ Verify อีกที ใช้เวลา 90 นาที ตรวจ on spot ได้ ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล ตั้งศูนย์ตรวจที่โรงพยาบาล ไม่ใช่คุยโม้ ไม่ขิงแต่เรื่องจริง เวลาตรวจ PCR ทุกเครื่อง จะมี assay ของยี่ห้อนั้นๆ แต่เครื่องของ DNA Nude มี assay ของทุกเจ้า ดังนั้นโอกาสพลาดน้อยมาก โดยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีจากกลุ่มแคร์ได้กล่าวเสริมอีกว่า ลองทดสอบ2ที่ที่โรงพยาบาลรามา และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มีเครื่องของ DNA Nude ประมาณ 10 เครื่อง เพราะผลออกมาเป็นที่ประทับใจนำไปใช้พิจารณาต่อได้พอสมควร ตอนนี้ผ่านจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปอยู่ที่อย.ถ้าผ่านเร็วก็จะช่วยได้เร็วตัวไม่ใหญ่เป็นกระเป๋าหิ้วได้ จะทำให้การตรวจเชิงรุกมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนระดับผู้นำประเทศต้องเป็นแบบนี้สิ เสียสละเพื่อส่วนรวม คิดถึงประชาชนมาก่อน ประชาชนถึงจะรักและเคารพ ขอยกย่องท่านทักษิณ นายกของคนไทยค่ะ รักท่านนะคะ กลับมาช่วยคนไทยด้วยเถอะค่ะ ขอให้ผ่านค่ะ รักท่านทักษิณ ท่านห่วงประชาชนอย่างแท้จริง ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจยังห่วงคนไทยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะอยากให้กลับมาช่วยคนไทยไวๆจังเลยค่ะ สลิมอย่าเสอะมาขอละกันนะจ๊ะ แต่ท่านครับผู้นำของเรามันถือดีเด่นหยิ่งจองหองไม่รู้จะรับของที่ท่านจะมอบให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คงไม่ผ่านง่ายๆแน่นอนเลยครับเพราะเป็นของท่านทักษิณเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ คนเก่งมีความสามารถก็อยู่ไม่ได้คนไทยรักกันทั้งแผ่นดินก็มีท่านทักษิณนี่แหละค่ะกลับมาช่วยประชาชนคนไทยให้มีความสุขอุดมสมบูรณ์ไร้โรคภัยเร็วๆนะคะงานนี้โดนเข้าแล้วนางงามสาวคนดังไม่ทนซัดพิธีกรชายสลิมบูดไร้จรรยาบรรณสื่อขึ้นรูปสุนัขแถมต่อว่านางงามไร้สมอง ด้านบูมหมูท้าเดือดซัดพิธีกรสลิม นำรูปน้องหมาไปใช้ด่านางงามคนดังแฟนคลับเชียร์ฟ้องกลับ ล่าสุดคุณน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2016 เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ออกมา call out พูดถึงสถานการณ์การจัดการปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างฟาดไม่หยุดมาตลอด ล่าสุดคุณน้ำตาลได้ทวิตข้อความฟาดกลับพิธีกรชายคนหนึ่งโดยเป็นคลิปที่พิธีกรคนดังกล่าวกำลังอ่านข่าวพาดพิงถึงชื่อของเธออย่างดุเดือดพร้อมกับขึ้นอินเสิร์ตเป็นรูปเจ้าหมูทะน้องหมาเซเลบของคุณบูมยุทธภูมิ ซึ่งเนื้อหาในคลิปได้ระบุว่าอีนางงงในดงควายไอ้พวกคอเอาทั้งหลายพวกนี้ถึงเวลาเดี๋ยวโดนหมายนะมันใช้ระบบเดียวกันอีน้องน้ำตาลขึ้นมาเลยอีน้ำตาลขึ้นมาอีน้ำตาลมึงรู้ไหมว่าผิดไม่ต้องมานั่งหลิวตาอยู่ใส่มาครบเลยตุ้มหูมงกุฎเสื้อคลุมอีน้ำตาลไอ้พวกนี้ถึงเวลามันใช้สูตรเดียวกันเพราะมันสอนกันไว้แล้วมันหน้าด้านไงวิจารณ์ไม่ได้คอเอาก็ถูกจับมึงเรียนกฎหมายกันไหมไม่ต้องสนใจหรอกกฎหมาย ถ้าออกมาหมิ่นประมาทเป็นความเท็จผิดพรบคอมพิวเตอร์จับโทษไม่กี่บาทหรอกโดนจับไปก็1,000 2,000แต่มันผิดโทษพวกนี้ไม่ถึงตายหรอกแต่มันผิดแบบนี้อีนางงงในดงควายที่บอกตอนนี้มันเป็นการตลาดสามกีบกองถ่ายก็ออกไม่ได้รายได้ไม่มีไม่ได้ผ่อนรถขับโก้หรูปอร์เช่ผ่อนเดือนละแสนสองแสนอยู่บ้าน40 ล้านจมไม่ลงทำไงดีล่ะตอนนี้มันก็ต้องมาขายอะไรดีสารพัดจะขายของขายครีมแล้วกันเป็นนางงามทำหาอะไรไม่ได้สมองไม่มีก็ต้องกวนครีมขายสุดท้ายออกมาด่ารัฐบาลด่าปุ๊บสามกีบแม่งโง่ซื้อทุกอย่างไปดูไลฟ์เซินเจิ้น ซิมโบนะเทมเพิลมันบอกไม่ต้องถามคุณสมบัติ ซื้อเลย กดกดกด บังคับด้วยนะเว้ย ห้ามถามซื้ออย่างเดียว ไอ้นั่นก็โง่ซื้อของมัน ไม่มีใครผิด เพราะอยากซื้อก็ซื้อไป งานพวกนี้ออกมาเนี่ยสุดท้าย ขายของหมดเพราะว่ารู้ว่าจะได้ฐานเสียง3กีบ โดยคุณน้ำตาลได้เขียนข้อความตอบกลับว่า นี่คือตัวอย่างของสลิ่มบูดที่เอาแต่ทำตัวไร้ประโยชน์ ไม่มีสมองไม่มีความเป็นคน ไม่มีจรรยาบรรณสื่อที่พึงจะเป็น และอ่านข่าวแบบนี้ไม่น่าเรียนมาเยอะเลย หลังจากที่ทวิตข้อความพร้อมคลิปดังกล่าวออกไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและรีทวิตจำนวนมาก แนะนำคุณน้ำตาลให้ฟ้องทั้งพรบคอม ทั้งหมิ่นประมาทรับคำขอโทษเป็นเงินสด ขณะที่บางท่านได้บอกว่านี่คือผู้ประกาศข่าวจริงๆหรอ ทำไมพูดแบบนี้ เกินเยียวยามาก ไม่เหมาะสมกับการเป็นนักข่าว นักข่าวพูดจาหยาบมากๆ ซึ่งล่าสุดด้านของคุณบูมยุทธภูมิ หรือคุณบูมหมูท้าได้ออกมาเตือนพิธีกรคนดังกล่าวเผยว่า มีแฟนคลับของบูมหลายคน แคปรูปและส่งข้อความมาให้ว่า มีนักข่าวสำนักหนึ่งนำรูปของหมูทะไปพูดและวิพากษ์วิจารณ์คุณน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2016 ซึ่งเป็นเพื่อนของตน และใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ และตนไม่เห็นด้วยกับการอ่านข่าวลักษณะแบบนี้จึงขอชี้แจงว่า ถ้าหากสื่อสำนักนี้หรือนักข่าวท่านนี้นำรูปหมูทะไปใช้พาดพิงถึงบุคคลอื่น และทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง บูมจะปรึกษากับทนาย และทำการฟ้องร้องกลับทันที โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น กสทช.ปล่อยได้ไงช่องนี้ ผมเห็นละหมั่นไส้สลิ่มชิบหาย สรุปเขาเป็นนักอ่านข่าว หรือนักนินทาหาเรื่องคะ นี่แหละนะ พวกที่ชิงหมามาจุติหรือเปล่า ถึงชอบคุยแต่เรื่องหมาหมากสทช.คงไม่ทราบว่ามีช่องนี้อยู่ คงรู้จักแต่ช่อง Voice TV ละมั้ง ภูมิใจกับคำว่าทาสใช่ไหมครับ สลิ่มคือขยะ พวกนี้ถ่วงความเจริญของประเทศ ไอ้นี่มันไม่ใช่นักข่าว มันแค่สลิ่ม มานั่งด่า คนโน้นคนนี้ คุณบูมคะ ขอแนะนำให้ทำเรื่องร้องเรียนที่สำนักงานกสทช.ให้จัดการช่องเลยค่ะ ปล่อยให้คนประเภทนี้มาเป็นพิธีกรมาจัดรายการได้ยังไง นักข่าวก็นะ ขายข่าวเกินไป จรรยาบรรณหายไปไหนหมด จัดหนักๆเลยค่ะ คุณบูม นักข่าวแบบนี้ก็มาเป็นนักข่าวได้เนาะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม